สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาแนะนำฮีโร่อีกตัวหนึ่งนะครับ เอาไว้ไต่ rank นะครับ สำหรับโซโล่หรือว่ากดทีมก็ได้นะครับ ตัวนี้มีชื่อว่าโนแลนนะครับ เป็นสายป่านะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยครับ เกมนี้ผมกดมา 3 คนนะครับ กดมากับฟอรินแล้วก็ลูกาดนะ ก็ rank อยู่ที่ประมาณ 80 ดาวนะครับ กดมากับพี่ในทีมนะ ผมจะฟาร์ม buff แดงก่อนนะครับ เพราะว่า เดี๋ยว
魂が散り散りになろうと
buff ฟ้าฟังโก้น่าจะมาดึงนะครับ
心はいつも変わらない。
เกมแล้วก็ฟาร์มหาเลเวล4ก่อนนะครับ จังหวะนี้ฟังโก้มาดึงนะครับ แต่ เพื่อนเรามาช่วยฟาร์มนะ ก็เลยกันไม่ได้
退却は無意味だ。
เรารีบไปเอา blue เลยครับ เพราะว่า เดี๋ยวโดนฝั่งตรงข้ามเวทนะ ผมน่าจะไปจบล่างนะครับ เพราะว่า
空間を切り開く。
ฝั่งเลนล่างเป็นเลน carry นะครับ น่าจะไปจบโบดี้นะ โฟเวียสข้างบนค่อนข้างหนานะครับล้วงยาก
測定不能の無知。
ผมก็เลยจะไปจบล่างนะครับ ฟาร์มหาเลเวล4ก่อนนะครับ
新たな食物のである。
แล้วมาเอา ป่าคีบป่าตรงกลางนะครับ <coughs> จังหวะนี้รอเล่น
座標を固定した。
โบดี้นะครับ เพื่อมันแหลมอยู่ รอ skill
忘れろ。
ได้ flick ครับจังหวะนี้ สวยครับ เราได้ first blood มานะครับแล้วก็
悔いは無知だ。
กลับไปฟาร์มต่อครับ เราได้ kill แล้ว ผมพยายามจะกด carry นะ จะมากดบ่อยๆ carry เขาจะได้ไม่เกิดนะครับ แล้วก็วิ่งกลับไปฟาร์ม จังหวะนี้เต่าจะเกิดนะครับ ก็ กลับไปฟาร์ม creep บนก่อนนะครับ
いや、空に浮かぶ星よりも
แต่เกมนี้ผมไม่เอาเต่านะครับ เพราะว่า ฮีโร่เราโซนค่อนข้างเสียเปรียบนะครับ
忘れろ。
ฮีโร่เรา ตัวโซนนี้สู้ไม่ได้นะครับ โฟเวียสมัน ค่อนข้างจะบอด map นะครับ ก็ หนีมาฟาร์มดีกว่าครับ หาเงินไปสู้นะ หาเงินไป gank เลนทองครับ รู้สึกว่าเต่าเราแบบโซนเสียเปรียบนะ ไม่ไหวแล้วก็อย่าฝืนนะครับ แล้วก็กลับมาฟาร์มเหมือนเดิม อันนี้ <coughs> เลนบนเพื่อนโดนครับ จังหวะนี้เราก็ ปล่อยไปก่อนครับ ฟาร์มอย่างเดียวครับ พยายามจะไปล่านะครับจังหวะนี้ เฮ้ย ได้ด้วยครับจังหวะนี้สวยครับ ฝั่งตรงข้ามตีช้านะ ผมคิดว่าฝั่งตรงข้ามตีไปแล้วก็เลย มาลาดได้ครับ ผมจะวิ่งไปจบล่างเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าบน
測定不能の無知だ。
ล้วงยากนะ โฟเวียสเอาเกาะสะท้อนมาด้วย เตือนระวังฟังโก้ครับ เพราะว่าเขามีจับนะ แก้ทางเรา
旅の中で新たに生まれた星の暖かさを感じることもある。
ยีซุนชินเปิดแมปด้วยเล่นยากด้วยนะครับ เกมนี้ มาล้วงโบดี้ครับ เกมนี้น่าจะมีฟิกนะ ไม่มีครับสวย หนีฟังโก้ครับ แล้วได้ฟังโก้อีกตัวหนึ่งสวยครับ
精巧に作られているな。
กลับไปฟาร์มต่อครับ เรา skill หมดแล้ว รอดักนะเผื่อ
座標さえ分かっていれば、人は星の
ลีซุนชินมานะครับ
迷うことはない。
เราฟาร์มเรื่อยๆครับ ตอนนี้เรา นี่ครับ เอาอีกตัวหนึ่ง เรา skill ไปเลยนะครับ เพราะว่า skill ulti เราค่อนข้างเร็วนะครับ
あの小さな星の光がなかった。
โนแลน ตอนนี้โดนดึงครับโดนกัดด้วย
私は昔に消え去った。
แต่ไม่น่าจะตายนะ เพื่อนเราซ้อนทัน สวยครับ จังหวะนี้ยีซุนชินอยู่ buff แดงครับ แล้วก็พยายามไปเวทนะ เรามีมือด้วย
呼吸の孤独と存在は
ตอนนี้น่าจะได้ยีซุนชินนะครับ เขา skill หมดแล้ว สวย รอยีซุนชินสไลด์นะครับ
痛みは全て
วิธีสู้กับยีซุนชิน
忘れろ。
ตอนนี้โคเวียสเข้ามานะครับ โอ้โห ตัวค่อนข้างหนานะครับ ถึกด้วย สู้ไม่ได้ครับ หนีเลยจังหวะนี้ ไม่ไหวครับ skill เราหมดแล้วด้วย mana แล้วก็หมดนะครับ
数えきれないほど
ก็หนีไปฟาร์ม
学者の俺を忘れたことはない。
เหมือนเดิมครับ ฟาร์มแบบ buff ฟ้าลงไป buff แดงนะใช่
初めから終わりまで揺るがない。
ไปล้วง carry ฝั่งตรงข้ามนะ
それを原点。
ไม่ให้เขาเกิดนะครับ ให้ carry เราเล่นง่ายด้วยนะครับ จะ <coughs> ได้เงินนำนะ วันนี้ยีซุนชินผมเห็นเข้า blue นะ ผม น่าจะไปแย่งเขานะครับ โอ้แต่มี
忘れろ。
mage เขามายืนโซนด้วยนะครับ ก็เลย เล่นยากนิดนึงครับ จะตายนะจังหวะนี้ เราก็ พยายามจะเข้าไปร้านนะครับ แล้วก็ได้มาด้วยนะครับ คุ้มนะครับ แล้ว ตอนนี้ เขาสไลด์ออกนะ ตอนนี้เราพลาดครับ โดนดึง ไม่ไหวครับ ได้ตัวหนึ่งครับ อุ้ยรอดด้วย <laughs> ไม่รอดอยู่ดีครับ เจอบอดี้ตายครับ พลาดเลยครับ ตรงนี้เสีย shutdown นะ แต่ก็ได้มาตัวหนึ่ง โอเคครับ เกิดมาแล้วก็กลับมาฟาร์มเหมือนเดิมครับ
新たな尺度が取り
ผมพยายามจะไปดู buff เขานะ ไปตัดป่าฝั่งตรงข้ามนะครับ เพราะว่า ตัดได้ขังเขาก็จะไม่รวยนะครับ ก็จะไม่ได้ฟาร์มนะ ถ้ามี creep เราก็จะรีบตัด ulti ผมกดไปเลยนะครับ เพราะว่า cooldown เร็วอยู่แล้ว โนแลน เป็นตัวที่ไม่ค่อยโดนแบนนะครับ แล้วก็หยิบได้แทบจะทุกเกมเลย
空に浮かぶ星よりも遠く感じられる。
จังหวะนี้ล่างเยอะนะครับ เราค่อยๆเล่นนะครับ ระวังแค่ฟังโก้ก็พอครับกับ สวยครับจังหวะนี้ mage เขายืนแหลมนะ เราก็ได้ mage มาแล้วก็มาตีป้อมครับ ตัวเราค่อนข้างคล่องแคล่วนะครับ จังหวะนี้ตัด buff อีก ยีเขาไม่ค่อยได้ฟาร์มนะครับ เพราะว่าเราตัด buff ไปเยอะมาก ระวังแค่ฟังโก้ครับกับโฟเวียสครับ ตัวเรามันค่อนข้างแพ้นะ ตัวมันหนาครับ combo ไม่ตาย แถมเราเอารองเท้าลด cooldown มาเพื่อที่จะ skill บ่อยๆด้วย เอาไว้ล้วงตัวบางๆนะครับ แต่วันนี้เราก็ไถป้อมครับผม
また一目会うために
เข้ามาก็ถอยครับ
千の涙を流すだろう。
พยายามหลบฟังโก้พอครับ เพราะว่าเราจะตายกับฟังโก้ จังหวะนี้ก็ไป skill ตัดต่อครับ เพราะว่า skill เรา cooldown แป๊บเดียวครับ เดินฟาร์มไปเรื่อยๆครับเกมนี้ จังหวะนี้โฟเวียครับ แล้วเพื่อนเขาไม่น่ามาเติมนะ เราก็ น่าจะ burst ได้ครับผม ช่วยกันลุมนะ ช่วยกันลุม โอ้โห ช่วยกันลุมจนเพื่อนเกือบตายอ่ะ
痛みはいずれ終わる。
สวยครับ จังหวะนี้เลนล่าง ตอนจังหวะนี้เราโดนดึงอีกแล้วครับ ก็ ไม่น่ารอดนะครับ ลาก่อน โอเคครับ ตัดมาเราก็เกิดแล้ว จังหวะนี้เพื่อนไปบวก ตรงเต่านะครับ ตรงหลอด เราพยายามวิ่งไปนะ แต่ไม่น่าทันแล้วนะครับ เห็นตัวเลือดน้อยตัวหนึ่งครับ เมจเขาเลือดน้อยตัวหนึ่ง skill มาได้ตัวหนึ่งครับผมสวย หนีมาฟาร์มครับ ตัวดูโพเบียส โคตรหนา โอ้โห น่าเกลียดมาก ไม่รอดครับ จังหวะนี้ตายอีกรอบนึง โอเคครับทุกคน เราก็เกิดมาใหม่แล้ว กลับไปฟาร์มเหมือนเดิมครับ จังหวะนี้ เราต้องมี blue นะ เพราะว่าถ้าเรามี blue skill เราจะ บ่อยขึ้นนะครับ ใช้ได้บ่อยขึ้นนะ mana จะใช้ไม่เยอะนะครับ พลังงานเรานะครับ จะใช้ไม่เยอะ <coughs> เคลียร์ creep บนครับ จังหวะนี้
救いようのない無知だ。
ระวังฟังโก้พอนะครับ เพราะว่าเราแพ้ทางนะ พยายามเล่นเฉพาะตัว บางๆก็พอเท่าที่เราเล่นได้นะครับ จังหวะนี้ฟังโก้นะอยู่ในพุ่ม รอเต่าเกิดครับ รอหลอดเกิดครับ
あの小さな星の光がなかったら、私ははるか昔に消え去っていただろう。
น่าจะเล่นหลอดนะ จังหวะนี้ดักพุ่มครับรอตัวบางเผื่อมันหลุดมานะ ยีซุนชินเปิดแมปครับ ก็แผนแตกครับหนีก่อน ฟังโก้เขาก็มายืนโซนนะครับ เรา ยังไม่กล้าเปิดเต่านะครับ เพราะว่าเปิดหลอดนะครับ เดี๋ยวโดนลัด จังหวะนี้เจอโฟเวียครับ
退却は無謀だ。
ไม่เอาครับ หนาเกิน แล้วจังหวะนี้เมจเราตายครับ เราก็ ล็อกครับ เห็นยีซุนชินเลือดน้อยครับ ไล่เลย ได้ยีซุนชินมาแล้วก็ โอ้โห โดนลุมครับไม่ไหว ใส่ทุก skill แล้วก็ออก แล้วก็ตายอยู่ดีครับ ก็ได้ triple kill นะ ฝั่งตรงข้ามตีหลอดไม่ได้เหมือนกันครับ ก็ถือว่าแลกๆกันไปนะครับ โอเคครับ เกิดมาแล้ว แล้วก็ กลับไปฟาร์มเหมือนเดิมครับผม ฟาร์มบัฟฟ้านะเพราะว่า
空間を切り開く。
จำเป็นนะครับ โนแลน พยายามดู mini แบบบ่อยๆนะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้าม <coughs> ระวังโดนดักพุ่มครับ กันไว้ เพราะว่า <coughs> อาจจะเสียหลอดแล้วก็เกมพลิกได้เลย จังหวะนี้ผมพยายามหาจังหวะนะ จังหวะแบบ ตัวหลุดฝั่งเขานะครับ ตัวบางๆนะ
旅の中で新たに生まれた星の温かさを感じることもある。
ถ้าเขาเดินมาแบบนี้นะครับก็ จังหวะนี้โดนเปิดแมปอีกครับ ก็ หนีนะ ไม่ไหว ไม่ไหว พยายามโยกเลนทำคลิปนะครับ เพราะว่า ถ้าโอแล้วน่าจะสู้ยากครับ ต้องล่อโฟเวียสหนีก่อนนะครับ จังหวะนี้ผมเห็นโฟเวียสโผล่บนนะ อาจจะตีหลอดได้
救いようのない無知だ。
นี่นะครับ โฟเวียสน่าจะโผล่บนนะครับ แล้วเขาน่าจะมาไม่ทัน แล้วก็ได้เป็นหลอดนะครับ จังหวะนี้สวยครับ ได้หลอด แล้วก็ยีซุนชินหลุดมาได้ยีซุนชินครับ น้องข้ามตัวบางครับ สวย
私は星でさえ
เหลือเมดเหลือ
勝てなくても無理はない。
จูซินครับ จังหวะนี้
成功に作られた。
ถอยครับผม รอเล่นพร้อมหลอดนะ แล้วก็กลับไปฟาร์มหาเลือดครับผม
退却は無意味。
ทำเลนด้วยนะครับ 3 ทางนะ จะได้ขึ้นบ้านง่ายๆ
救いようのない無知だ。
Your team destroyed a turret. Launch attack! Your team destroyed a turret.
ラ
จังหวะนี้เรายังขึ้นบ้านไม่ได้นะครับ พยายามนะค่อยๆนะไม่ต้องรีบเลือดไม่มีก็ skill ไม่มีก็ รอไปก่อนนะครับ
もう慣れてしまった。
ถ้าเราใจร้อนเกินอาจจะเกมพลิกได้นะครับ รอจังหวะเขาพลาดนะ จังหวะเขาแบบ แหลมๆมานะครับ จังหวะนี้แล้วก็ เสียหลอดไปนะครับ ต้องรอหลอดตัวหน้านะ ขึ้นยาก แล้วกลับไปฟาร์มเหมือนเดิมครับผม
千の涙を流すだろう。学者は失敗を恐れない。
พยายามดักพุ่มนะครับ รอตัวหลุดเหมือนเดิม
父のように。
หน้าที่เราคือล้วงตัวหลังให้เพื่อนนะครับ จังหวะนี้โอเคที่เราตายครับ ก็
座標さえ分かっていれば、
ไปซ้อนไม่ทันนะ ตามไม่ทันแล้ว
人は星々の中で迷うことはない。
พยายามรอตัวหลุดนะ ตรงนี้ รอตัวบางๆนะครับ
数えきれないほどの世界を旅してきたが、
จังหวะนี้ได้มาตัวหนึ่งครับ ฟังโก้สวย โฟเบียสอีกตัวหนึ่งครับ โฟเบียสหนามากครับ จังหวะนี้ <laughs> ไม่ตาย โอ้โห ดูดิ โอ้โห ไม่ตายเราตายเลยทีนี้ เรียบร้อยครับ โฟเบียส เรียบร้อยเก็บหมด ไม่ไหวครับ โฟเบียส เราไม่มีดูดเลือดเลยนะ <coughs> จังหวะนี้อลูกาดบวกกับยีว่าไง โอ้ยีกดแข็งครับ จังหวะนี้อลูกาดตามสุดครับ สวย <laughs> ตายคู่ เรียบร้อย โฟเบียสเก็บ shutdown จังหวะนี้ผมขายเกิดนะครับ เลยออกเป็น สามงานนะครับ เอาไว้ดูดเลือดแทน แต่ต้องหนีฟังโก้ดีๆนะครับ เพราะว่า ถ้าโดนจับก็คือตายอย่างเดียว โอเคครับ เกิดแล้วผมก็มาฟาร์ม buff ฟ้านะ แล้วก็ รอหลอดครับ โซนหลอดไว้
空間は
ฝั่งตรงข้ามก็ไม่กล้าตีเหมือนกันนะ เพราะว่า creep เราเลน creep เรามันทำสวยนะครับ เขาก็กลัวเราโดนหลอยบ้านนะ เราต้องทำ creep สูงๆครับผม เพราะว่าจะได้เปรียบนะครับ
家は
ตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับหาดัก
空に浮かぶ星よりも遠く感じられる。
จังหวะนี้ผมล่อนะ ตัวผมค่อนข้างเร็วนะครับ ตอนนี้ผมเห็นฟังโก้วิ่งตามมานะ พยายามหนีเลย จะไม่อยู่ใกล้ฟังโก้เด็ดขาด เดี๋ยวโดนจับครับ เกมจบ หนีครับ โยกโยก นี่ครับ หนีฟังโก้อย่างเดียวครับ เรา จะไม่ปะทะตรงๆนะ ตอนแพ้ทาง พยายามโยกล้อหลอกไปเรื่อยๆครับ พยายาม สปีดเลนเรื่อยๆ ทำเลนนะ
座標を固定した。新たな尺度が取り
รอครับจังหวะนี้ทำ creep นะ ฝั่งนู้นก็ไม่กล้าเปิดหลอดเหมือนกันครับ ตอนนี้ก็16นาทีแล้ว ตึงเอาเรื่องอยู่ครับ เก็บจบยากนะเกมนี้ไม่ง่ายเลย จังหวะนี้ก็ พยายามรอตัวหลุดเขาเหมือนเดิมครับ เล่นใจเย็นนะ
初めから終わりなく揺るがないもの。それを原点。
ไม่ไหวก็อย่าฝืนนะครับ ตัวละครเราไม่มีแทงเลยนะ แทงแบบธรรมชาติ เป็นฟอริน support นะครับ เวลาโซนตีหลอดมันจะตียากนะครับ ไม่ใช่ roam tank นะ เวลาโซนมันเสียเปรียบ
測定不能の無知だ。
นี่ครับฝั่งตรงข้ามผมเห็น อยู่บนนะ เห็นโฟเวียสอยู่บน จังหวะนี้โฟเวียสมากลางแล้วนะครับ ผมก็ไม่กล้าตีนะ รอ
あの小さな 星の光がなかったら、
ให้เพื่อนดัน wave creep ไปบนนะครับ แล้วก็ค่อย
私ははるか昔に消え去っていただろう。
ตีหลอดนะ จังหวะนี้เมียเขาเจ็บนะครับ เราก็รอจังหวะนะครับ เราไม่เข้ามั่วนะ เดี๋ยวโดนจับ รอจังหวะชัวร์ดีกว่าครับผม จังหวะนี้โฟเวียสผมคิดว่าโผล่บนแน่ ผมก็เลย burst หลอดเลยครับ จังหวะนี้เรียกเพื่อนมาตีหลอดเลย คนเราเยอะกว่าแน่นอนครับ นี่ครับพยายาม skill ไล่นะ แล้วก็ได้หลอดครับทุกคน จังหวะนี้ก็ พยายามเก็บงานนะครับ เก็บงานจากเพื่อน
お前は無双に
สวยครับ ได้มา เดี๋ยวโฟเวียครับ สวยครับ ฝั่งตรงข้ามเหลือ3คนนะ เอ้ย เหลือ2คน ฟังโก้กับทูซิน พยายามทำ wave ข้างบนนะครับ ได้3ทางแล้วขึ้นบ้านง่ายๆ ไม่ประมาทนะครับ ผมเอาชัวร์ เราเน้นเอาชัวร์ ทำ wave ไว้
退却は無意味。
แล้วเพื่อนเอาจบเลยครับ จังหวะนี้ก็ น่าจะจบบ้านแล้ว รอนี้เราก็ไป skill นิดหน่อย ได้มาอีกตัวหนึ่งสวยจบเกมครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่น โนแลนนะครับ ใน rank ประมาณ 80 ดาวนะ กดมากับเพื่อน แต่ส่วนตัวผม ID นี้ 32 ดาว ค่อยๆเล่นครับผม นี่ครับสวย ก็ ยิงเราเล่นดีนะครับ ก็ ประมาณนี้ ไว้เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ